การชุมนุมประท้วงการก่อการร้าย นะครับการเคลื่อนไหวทางการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเมืองกำลังเกิดขึ้นในระหว่างที่โควิด -19 กำลังแพร่ระบาดอย่างหนัก เหตุการณ์นี้หนักขึ้นหลังจากวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 เรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เอกอัครราชทูตนะครับที่อยู่ในประเทศอังกฤษ ต้องทำการชี้แจงหนังสือพิมพ์ The Financial Times นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่เกิดความเข้าใจผิด และเป็นการให้ข่าว ในเชิงต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับมีเป้าหมายเพื่อให้เกิดการชุมนุมในกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อให้ล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง <coughs> YouTube นะฮะ รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจที่จะนำเสนอวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับปรากฏการณ์วันนี้นะครับทางเกาหลีใต้พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ต่ำสุดในรอบ 3 สัปดาห์นะครับอย่างหลังมีการยกระดับ สกัดการติดโควิดในระลอกที่ 2นะครับทางเกาหลีใต้รายงานว่าพบ ผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่นะครับ รายวันน้อยสุดในรอบ 3 สัปดาห์นะครับและยังคงต่ำกว่า 200 คน นะครับเป็นวันที่ 4 ติดต่อกันหลังยกระดับมาตรฐานความเข้มข้น สกัดการแพร่ระบาดโควิด -19 ในระลอกที่ 2 ศูนย์ควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของเกาหลีใต้รายงานผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ อยู่ที่ 167 คนในช่วง 2 ชั่วโมง นะครับจนถึงเที่ยงนะครับวันเสาร์ ลดลงจากระดับ 168 คน 1 วันก่อนหน้านี้นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่อินเดียปรากฏว่าสุดอ่วมเลยนะครับ ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในอินเดียเนี่ยแพร่ระบาดใหม่กว่า 90,000 คนนะครับสะสมทะลุ 4.2 ล้านคนแซงนะครับบราซิลขึ้นเป็นอันดับ 2 ของโลก สำนักข่าว AFP รายงานว่าอินเดียพุ่งแซงบราซิลนะครับกลายเป็นชาติผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่สูงเป็นอันดับที่ 2 ของโลก รองจากสหรัฐอเมริกา นะครับขณะที่ทางการนะฮะเดินหน้าเปิดรถไฟฟ้านะครับใต้ดิน สายหลักอีกครั้งเพื่อฟื้นฟูสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่จากโควิด -19 แดนประตะกลายเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดโควิด -19 ที่รุนแรงเป็นอันดับต้นๆนะครับในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มสูงขึ้นแต่ 27 ล้านคน และก็มีผู้เสียชีวิตนะครับ กว่า 880,000 ราย ฝรั่งเศส อิสราเอลนะครับออสเตรเลียเป็นหนึ่งนะครับในหลายประเทศที่ต้องหวนกลับมาใช้มาตรการล็อกดาวน์บางส่วน หลังจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับใหม่กลับเข้ามาสูงขึ้นอีก จนเป็นที่น่ากังวล กระทรวงสาธารณสุขอินเดียยืนยันว่าผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะทั้งสิ้น 90,000 กับ 802 คนในรอบ 24 ชั่วโมง ทำให้เคสใหม่สะสมขยับขึ้นอยู่ที่ 4.2 ล้านคน กลายเป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับรองจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ 6.25 ล้านคนนะครับอย่างไรก็ตาม สภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่จากมาตรการนะครับจำกัดการเดินทางที่บังคับใช้มานานหลายเดือนทำให้อินเดียยอมเสี่ยงที่จะ เดินหน้าฟื้นฟูประเทศกลับเข้าสู่สภาวะปกติระบบรถไฟใต้ดินในกรุงนิวเดลีซึ่งถูกปิดไป 5 เดือน กลับมาใช้บริการได้อีกครั้งขณะที่อีก 12 เมืองนะครับเริ่ม เปิดบริการรถไฟใต้ดินบางส่วนเช่นกัน นะครับผู้โดยสารทุกคนต้องปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมอย่างเข้มงวดทั้งการสวม หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมและการผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าให้บริการ นะครับโควิด -19 ทั่วโลกนะครับปรากฏว่าตอนนี้ทะลุ 27 ล้านเข้าไปแล้วนะครับ จะ 28 ล้านเข้าไปแล้วนะไปกันเยอะมาก นะครับก็ปรากฏว่าคนเสียชีวิตนะครับในสหรัฐอเมริการังอันดับ 1 188,000 รายตามมาด้วยบราซิล 126,000 รายแล้วก็อินเดีย 71,000 ราย นะครับสถานการณ์ยุโรปน่าเป็นห่วงอีกครั้งนะครับโดยอังกฤษมีผู้ติดเชื้ออยู่ 3,000 คนนับเป็นตัวเลขที่สูงนะครับตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับนี่ก็คงเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะ เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้พม่าก็มีการติดเชื้อโควิด -19 นับพันราย นะครับในขณะที่ประเทศไทยเจอ1รายก็สามารถทำการสกัดกั้นได้เป็นที่เรียบร้อย สถานการณ์โควิด -19 ยังคงหนักนะครับผมเรียนท่านผู้ชมว่าเรียนหุ้นส่วนนะ มันจะหยุดจนกว่าวัคซีนจะมีถ้าวัคซีนไม่มีวัคซีนไม่มาโควิด -19 ยังอีกยาวองค์การอนามัยโลกประเมินว่า เรื่องของวัคซีนนั้นจะใช้ได้จริงจังและสามารถควบคุมได้ก็คงประมาณกลางปี 2564 อย่างไรก็ตามนะครับทั้งอังกฤษทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งจีนและก็รัสเซียประกาศจะนำวัคซีนมาเริ่มใช้ นะครับฉีดให้กับประชาชนทั่วไปถึงแม้ว่าจะไม่ผ่าน นะครับระยะที่ 3 คือมีการทดลองในคนหมู่มากก็ตามซึ่งถ้ามีการทดลองในคนหมู่มากต้องยาวไปนู่นฮะ ก็กลางปีนู่นแต่ที่ชัวร์ๆกลางปี 2564 เป็นต้นไปเนี่ยถึงจะชัวร์ตอนนี้ก็ต้องทำเป็นการเร่งด่วน อินเดียที่ทรุดลงนะครับเพราะว่าหลักที่เขาใช้เนี่ยใช้หลักทางการแพทย์ นะครับมาต่อสู้กับโควิด -19 แต่ตรงข้ามกันนะครับการแก้ปัญหาโควิด -19 ที่ประเทศไทยสามารถแก้ไขได้ ใช้หลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤต พอใช้หลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตจึงส่งผลทำให้การแพร่ระบาดโควิด -19 จึงไม่เกิดการแพร่ระบาดขึ้นนั่นหมายความว่าโควิด -19 จะอยู่กับเราอีกนานนะมันจะส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจสังคมแล้วก็การเมืองภายในประเทศนั้นๆไปด้วย ในขณะที่ไต้ฝุ่นไห่เซินรุกเข้าหาเกาหลีใต้นะครับหลังถล่มญี่ปุ่นจนต้องแจ้งอพยพหลายล้านคน ไต้ฝุ่นไห่เซินนะครับรุกคืบเข้าเกาหลีใต้หลังซัดถล่มทางใต้ของญี่ปุ่นด้วยลม แรงและฝนหนักกระตุ้นให้ออกคำเตือนอพยพครอบคลุมชาวบ้านหลายล้านคน อย่างไรก็ตามเบื้องต้นยังไม่มีรายงานของผู้เสียชีวิต จากการประเมินเบื้องต้นนะบ่งชี้ว่าพายุก่อให้เกิดความเสียหาย น้อยกว่าที่กังวล แม้บ้านเรือนประชาชนหลายแสนหลังคาเรือนต้องอยู่โดยไม่มีไฟฟ้าใช้เกือบทั่วทั้งเกาะคิวชูนะครับในภาคใต้ของญี่ปุ่น นะครับ ไต้ฝุ่นไหเซินซึ่งเพิ่งจัดอยู่ในฐานะ พายุที่รุนแรงและก็มีขนาดใหญ่อยู่ห่างจากเกาะนะครับสึชิมะไปทางเหนือราวๆประมาณ30กิโลเมตร โดยแม้มันอ่อนกำลังลงเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ยังคงมีลมกรรโชกแรงถึง216กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงเกิดขึ้นนะฮะรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นในหลายๆประเทศ ล่าสุดที่มาลีก็มีการปฏิวัติเกิดขึ้นมีการยึดอำนาจ ประธานของมาลีต้องเพ่นออกนอกประเทศมุ่งหน้าสู่ดูไบอ้างว่าป่วย ก่อนหน้านี้ชินโซอาเบะ นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นก็ประกาศลาออกนะครับอ้างว่าป่วยเช่นกันก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็นายกรัฐมนตรี นะครับของสิงคโปร์ ก็ประกาศลาออกฮะ ลีเซียนลุงสุดท้ายก็จัดให้มีการเลือกตั้งกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบแต่ก็ด้วยความยากลำบากตอนนี้ ในขณะที่ผู้นำอังกฤษขีดเส้นตายบรรลุข้อตกลงความสัมพันธ์ EU นะครับหลัง Brexit ภายใน 15 ตุลาคมนี้ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสัน แห่งอังกฤษนะฮะขีดเส้นตายการเจรจาความสัมพันธ์หลัง Brexit กับสหภาพยุโรปหรือ EU ที่ลุล่วงภายในระยะเวลา 15 ตุลาคมและย้ำว่าอังกฤษไม่กลัวความสับสนอลหม่านที่เกิดขึ้น หากท้ายที่สุดแล้วทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้ อังกฤษและ EU เปิดเวทีเจรจารอบที่ 8 ในสัปดาห์นี้ ในกรุงลอนดอนโดยทั้งสองฝ่ายยังคงใช้วาจาแข็งกร้าว จนนำไปสู่การกล่าวหาซึ่งกันและกันว่าไม่ยอมประนีประนอมและใช้กลยุทธ์ผลักดันสถานการณ์ใกล้ถึงจุดอันตราย สำนักนายกรัฐมนตรีของอังกฤษได้มีการเปิดเผยการแถลงการของบริสจอนสันว่าจำเป็นต้องตกลงกับ มิตรสหายในยุโรปให้ได้ก่อนในการประชุมคณะมนตรีนะครับยุโรปในวันที่ 15 ตุลาคมเพื่อให้ ข้อตกลงมีผลบังคับใช้ในช่วงสิ้นปี ดังนั้นมันไม่มีประโยชน์ที่คิดไปไกลอีก ถ้าเราตกลงกันไม่สำเร็จผมก็ไม่เห็นโอกาสในการทำข้อตกลงการค้าเสรีนะครับหรือ FTA ระหว่างเราอีกต่อไปซึ่งที่ผ่านมาในฝั่งของ ราชอาณาจักรของอังกฤษนะมีข้อตกลงกับ EU หรือสิทธิพิเศษทางการค้าหรือ FTA แต่กล่าวนี้พออังกฤษ Brexit ออกมานะครับส่งผลทำให้สิทธิพิเศษต่างๆนั้นมีการยกเลิกตอนนี้ก็จะมีการเจรจากันเกิดขึ้น ในขณะที่สุดอึ้งฮะหลานสาวบินลาดินประกาศตัวเป็น FC ของทรัมป์หนุนหลังประธานาธิบดีเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอีกสมัยหนึ่ง นะครับเป็นที่ฮือฮาอย่างมากกับหลานสาวอดีตผู้นำเครือข่ายก่อการร้ายอัลกออิดะห์นะครับ เปิดใจ นะครับผ่านสื่อเป็นครั้งแรกว่าเป็น FC ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เชียร์ให้เป็นประธานาธิบดีอีกสมัยยกเป็นผู้นำสุดเจ๋งเพียงคนเดียวที่ปกป้อง อเมริกันจากภัยก่อการร้าย นะครับนูบินลาดินวัย 33 ปีนะครับบอกกับนิวยอร์กไทม์ว่าผู้นำทรัมป์นี่แหละนะครับที่ปกป้องไม่ให้สหรัฐอเมริกา นะครับ เกิดโศกนาฏกรรมครั้งเลวร้ายนะครับในเหตุการณ์ 11 กันยายนปี 2001 นะครับแล้วก็ไอซิสขยายอิทธิพลได้อย่างกว้างขวางในยุคของบารักโอบามาโจไบเดนซึ่งเป็นเหตุให้ นักรบหัวรุนแรงคลั่งไคล้นะฮะหลั่งไหลเข้าสู่ยุโรปนะครับทรัมป์แสดงให้เห็นว่าเขาต้องการปกป้องอเมริกาพวกเราทุกคนปลอดภัย จากภัยคุกคามเหล่านี้ด้วยการกำจัด ลัทธิการก่อการร้ายที่เป็นต้นต่อก่อนที่พวกเขาจะมีโอกาสเข้าทำการโจมตี หลานสาวของอุสมะบินลาดินนะได้มี การกล่าวแบบนั้นนะปัจจุบันเธอชื่อว่านู เธอใช้ชีวิตอยู่ใน สวิตเซอร์แลนด์และครอบครัวของเธอใช้ตัวสะกดนามสกุลว่าบินราดิน เพื่อให้เห็นแตกต่างจากอดีตผู้นำ อัลกออิดะห์เธอยอมรับว่าเป็นแฟนคลับของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และเธอบอกว่าฉันสนับสนุนทรัมป์ตั้งแต่ประกาศ เมื่อปี 2015 ว่าจะลงชิงตำแหน่งผู้นำสหรัฐอเมริกาฉันจะคอยติดตามเขาอยู่ห่างๆและรู้สึกชื่นชม ในความมุ่งมั่นของเขาเธอบอกอย่างนั้น เขาต้องได้รับการเลือกตั้งมาอีกสมัยมันคือสิ่งที่สำคัญต่ออนาคตไม่ใช่สำหรับอเมริกันเท่านั้นแต่รวมถึงอารยธรรมตะวันตกทั้งมวลนี่ก็เป็น คำพูดนะของหลานสาวอุสมะบินลาดินนะผู้ก่อการเหตุการณ์911นะครับเอาเครื่องบินไปชนตึกนะเวิลด์เทรดนะกลางสหรัฐอเมริกาหรือตึกแฝดในขณะที่ตำรวจกังวลนะ พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 คืนชีพใน 22 รัฐนะครับพบการรวมตัวประท้วงคนแห่เที่ยววันหยุดยาว นะครับเคสผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกาเพิ่มสูงขึ้น 22 จาก 25 รัฐ ทั่วสหรัฐอเมริกาจากการวิเคราะห์ของรอยเตอร์แนวโน้มที่น่ากังวลเรื่องของการหยุดยาวเนื่องจากวันแรงงานเป็นช่วงสุดสัปดาห์ ซึ่งเป็นปกติที่ครอบครัวจะมารวมตัวกันพร้อมหน้าและจะมีการจัดกิจกรรมปาร์ตี้เพื่อเฉลิมฉลอง สิ้นสุดฤดูร้อน หลังจากวันหยุดยาวก่อนหน้านี้กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักให้จำนวนผู้ติดเชื้อพุ่งทะยาน เช่นเดียวกับการชุมนุมประท้วงต่างๆนานา นะครับก่อนหน้านี้ 3 สัปดาห์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 เกิดขึ้นเพียง 3 รัฐใน รัฐฮาวาย อิลลินอยส์นะครับเซาท์ ดาโกตาจากรายงานของรอยเตอร์อ้างอิงนะครับการวิเคราะห์ โดยเปรียบเทียบกับเคสผู้ติดเชื้อ 2 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็คือวันที่ 8 22 และ 22 สิงหาคม ช่วง 2 สัปดาห์หลังสุด 22 รัฐก็พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มสูงขึ้นในเวลานี้ ล้วนอยู่ในภูมิภาคที่มีประชากรไม่มากนักในตะวันตกตอนกลางและตอนใต้ของประเทศสหรัฐประเทศเขากว้าง นะครับแล้วก็เขาใช้หลักการบริหารทางการแพทย์เป็นสำคัญนะประเทศไหนใช้หลักการบริหารทางการแพทย์เป็นสำคัญสังเกตให้ดี การติดเชื้อโควิด -19 จะพุ่งสูงขึ้นอย่างน่ากลัวเลยทีเดียว ประชาชนนับแสนคนฮะก็ชุมนุมนอกทำเนียบรัฐบาลก็ปรากฏว่ามีการขับไล่ประธานาธิบดีเบลารุสนะครับอีกประเทศหนึ่งแล้วนะ ผู้ประท้วงนับแสนคนนะชุมนุมประท้วง ไปยังพื้นที่ รอบนอกทำเนียบประธานาธิบดีในเมืองหลวงของเบลารุสเรียกร้องให้ผู้นำเผด็จการของประเทศลาออกจากตำแหน่ง ในขณะที่การชุมนุมขับไล่ประธานาธิบดี อเล็กซานเดอร์ลูซาเซนสโกเข้าสู่สัปดาห์ที่ 5 แล้วนะครับการประท้วงยังเกิดขึ้นในอีกหลายเมืองในทั่วเบลารุสจากการเปิดเผยของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนั้นไม่มีการรายงาน จำนวนผู้ชุมนุมนะครับแต่ อาเลส เบีย เลสกี้นะครับหัวหน้ากลุ่มสิทธิมนุษยชนฮะ เวียนนาอ้างว่า เฉพาะการชุมนุมประท้วงในกรุงมิกซ์นะครับก็มีผู้เข้าร่วมกว่า 100,000 คนแล้วฮะก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะก็ เป็นประเทศที่มีโอกาสที่จะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นได้สูงฮะก็ชุมนุมกันไปหลายรอบแล้ว แต่รัสเซียก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะมาให้การสนับสนุน ในขณะที่ฮ่องกงฮะนักสิทธิ มนุษยชนที่อ้างว่าเรียกร้องเสรีภาพในฮ่องกงชื่อดังถูกจับ ฐานปลุกระดมนะครับตำรวจเริ่มยิงกระสุนพริกไทยใส่ผู้ชุมนุมประท้วงที่มงก๊กนะครับสำนักข่าว AFP กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่านักเคลื่อนไหวเรียกร้องสิทธิมนุษยชนนะชักคัตชินะครับรองประธานพลังใหม่ประชาชนถูกจับ ในข้อหา พูดปลุกระดมยั่วยุไม่กี่ชั่วโมงก่อนเดินขบวน ต่อต้านกฎหมายความมั่นคงในฮ่องกง ล่าสุดมีการจับกุมผู้ประท้วงได้ไม่ต่ำกว่า 33 คน AFP รายงานว่าประธานพรรคพลังประชาชน นะครับซึ่งเป็นพรรคการเมืองเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงเป็นการใช้อำนาจล่าสุดในการจับกุมแกนนำปีก ฝ่ายตรงข้ามในฮ่องกง นะครับทำนะซึ่งเป็นอดีตนักจัดรายการวิทยุซึ่งมีฉายาว่า Fast Beat นะครับ ถูกรวบตัวตอนเช้าที่บ้านพักของตัวเองในทางตะวันออกเฉียงเหนือของฮ่องกงโดยเจ้าที่ความมั่นคงแห่งชาติฮ่องกง แต่เขาไม่ได้ถูกจับกุมภายใต้กฎหมายความมั่นคงแหล่งข่าวของฮ่องกงมีการเปิดเผยอย่างนั้น นะครับล่าสุดในเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหนังสือพิมพ์ฮ่องกงรายงานว่าตำรวจปราบจลาจลฮ่องกง ยิงกระสุนพริกไทยในเขตมกกกและจับกุมผู้ประท้วงไปแล้ว 33 คนในการประท้วงที่เขตเกาลูน ซึ่งตามกำหนดเดิมประชาชนฮ่องกงจะต้องเข้าคูหาเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาเลโก้หรือสภานิติบัญญัติฮ่องกง แต่กำหนดถูกเลื่อนออกไปนะฮะฮ่องกงก็กำลังวุ่นวายหลายประเทศทั้งมาลี แล้วก็ตอนนี้ก็ฮ่องกงแล้วก็เมื่อกี้ก็อีกประเทศหนึ่ง3ประเทศกำลังวุ่นวาย ในสหรัฐอเมริกาก็เช่นกัน ในขณะที่ทูตไทยฮะ ประจำลอนดอนล่อนหนังสือแล้วก็จดหมายถึงสื่อมวลชนชี้แจงถึงความเข้าใจผิดเกี่ยวกับกฎหมายหมิ่นสถาบัน เอกอัครราชทูตไทยประจำลอนดอนนะส่งหนังสือไปถึง Financial Times นะครับชี้แจงเกี่ยวกับสื่อมวลชนแห่งหนึ่งที่เผยแพร่บทความบ่งชี้ถึงความเข้าใจผิด เกี่ยวกับกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพในหนังสือที่ส่งถึงหนังสือพิมพ์ Financial Times นะครับฉบับออนไลน์ นายพิษณุนะครับสุวรรณ พิษนะครับณชัดนะครับเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนระบุว่ารู้สึกผิดหวังอย่างยิ่งต่อบทความหนึ่งในนิตยสาร Financial Times นะครับ ที่เขียนถึง พระมหากษัตริย์ของไทยโดยระบุว่าจำเป็นจะต้องออกถ้อยแถลงนี้เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจและแก้ไขเนื้อหาผิดๆของบทความดังกล่าว นะครับคำชี้แจงของเอกอัครราชทูตระบุว่า ประการแรกคือไม่มีกฎหมายข้อใดที่ห้ามพูดถึงพระมหากษัตริย์ การพูดคุยเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมาย นะครับกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมอบสิทธิสำหรับการปกป้องสิทธิและชื่อเสียงแก่พระมหากษัตริย์ราชินีและองค์รัชทายาท รวมทั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในแนวทางเดียวกันกับกฎหมายหมิ่นประมาทสำหรับบุคคลทั่วไป นะครับประเด็นต่อมาคือกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ นะฮะ ไม่ได้ มีเป้าหมายจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการแสดงความคิดเห็นอย่างมีเสรีภาพหรือความชอบธรรมด้านเสรีภาพในด้านวิชาการ หรือการถกเถียงเกี่ยวกับนะครับพระมหากษัตริย์ในสถาบันหนึ่งนะครับ ในปัจจุบันกฎหมายที่มีอยู่ในหลายประเทศในรูปแบบนี้หลากหลายและมีเป้าหมายปกป้องพระมหากษัตริย์ในขณะที่หน้าที่อันสูงสุดของสถาบันพระมหากษัตริย์คือกีดขวางไม่ให้สถาบัน แก้ต่างหรือปกป้องร้องทางกฎหมาย กับความคิดเห็นหมิ่นประมาท อย่างที่ 3 คือทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ปฏิบัติการอยู่ในเมืองไทยได้รับการเลือกปฏิบัติอย่างเท่าเทียมภายใต้กฎหมาย รัฐบาล กำลัง หาทางนะครับร่วมกับบรรดาสื่อสังคมออนไลน์นะครับสำหรับการจัดการเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมที่ละเมิดนะครับกฎหมายอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ และคำร้องขอ นะครับถอดถอนหรือจำกัดการเข้าถึงเนื้อหาออนไลน์ที่ผิดกฎหมายสอดคล้องกับกฎระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องของไทย และสุดท้ายแต่ไม่สุดท้ายนะครับรัฐบาลไทย ให้ค่าอย่างสูงต่อสิทธิการแสดงออกนะครับ ในฐานะพื้นฐานของสิทธิมนุษยชนอื่นๆทั้ง มวล และในฐานะส่วนหนึ่งของเสาหลักของประชาธิปไตยของเราหนังสือนี้แจ้งระบุพร้อมกับลงชื่อนายพิษณุนะฮะสุวรรณชนะนะครับเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงลอนดอน นะครับตอนนี้ง่ายๆภาพรวมในสถานการณ์ของโลก นะครับคงทำให้เราเห็นว่าตอนนี้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นในหลายๆประเทศอย่างที่ผมยกตัวอย่างแล้วก็เรียนให้เห็นนะครับ ว่ากำลังหนัก ถึงหนักมาก การชุมนุมประท้วงการก่อการร้าย นะครับการเคลื่อนไหวทางการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเมืองกำลังเกิดขึ้นในระหว่างที่โควิด -19 กำลังแพร่ระบาดอย่างหนัก เหตุการณ์นี้หนักขึ้นหลังจากวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 เรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เอกอัครราชทูตนะครับที่อยู่ในประเทศอังกฤษ ต้องทำการชี้แจงหนังสือพิมพ์ The Financial Times นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่เกิดความเข้าใจผิด และเป็นการให้ข่าว ในเชิงต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับมีเป้าหมายเพื่อให้เกิดการชุมนุมในกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อให้ล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะการรับข่าวสารที่ผิดพลาดนะจึงต้องมีการชี้แจง ในภาพรวมทั่วโลกตอนนี้กำลังหนักนะครับถึงหนักมากสถานการณ์ไม่ดีขึ้นนะครับในประเทศไทยม็อบกำลังจะเริ่มต้นนะยังไม่ เข้าสู่การแตกหกแตกหักมันแค่เข้าสู่โหมดการเริ่มต้นต้องใช้เวลาอีกยาวนานฮะ การยาวนานครั้งนี้ก็ย่อมจะต้องเกิดการปะทะการต่อต้านการก่อการร้าย ล้อมที่นั่นที่นี่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นมาตลอดระยะเวลา 85 ปี อย่างไรก็ตามคำชี้แจง เรื่องของการ หมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือตามมาตรา 12 ไม่ได้เป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพนะครับ คำพูดอื่นใดนะครับที่พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ตามที่เอกอัครราชทูต นะครับไทยประจำอังกฤษชี้แจงก็คือสามารถวิจารณ์ได้ตามปกติแต่ประเด็นก็คือว่าอย่าใช้การหมิ่นประมาทใส่ร้ายป้ายสี ถ้าเรื่องจริงก็พูดไปเลยวิจารณ์มันควรจะเป็นอย่างนั้นมันควรจะเป็นอย่างนี้ได้ แต่ในประเด็นที่ว่าไปใส่ร้ายป้ายสีไม่ได้ มีความผิดตามกฎหมายซึ่งกฎหมายนี้เรียกว่ามาตรา 12 ซึ่งกฎหมายลักษณะดังกล่าวก็มีในหลายๆประเทศนะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอังกฤษ ประเทศเยอรมนีนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าแม้กระทั่งประเทศคอมมิวนิสต์อย่างประเทศจีนก็มีกฎหมายคุ้มครองผู้นำเช่นกัน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ได้ยินเสียงว่าวดัง มาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ไหลยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไรตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลีวันอวนกลิ่นรักคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลีวันอวนกลิ่นรักคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำรา หมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ